ดูสองสาว น้องกับน้ำหวาน น้องกับน้ำหวานเล่นกันใหญ่ลูก เล่นกันใหญ่เลย เข้าบ้านมาได้นี่แหละนี่ไงเริ่มซนละ เริ่มซนละทั้งสองสาวเนี่ยแต่นี่เป็นผู้หญิงนะคะผู้หญิงทั้งสองคนเลย แต่ผู้หญิงสองคนเนี่ยดื้อดื้อมาก ดื้อมากน้องดื้อไหม น้องดื้อไหมลูก ดูน้ำหวานกับน้อง เอาเอาเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ผู้หญิงสองคนเนี่ยผู้หญิงสองคนเนี่ยดื้อแล้วลูก จะดื้อกันจะซนนะลูกนะ ให้รักกันไว้นะลูก ห้ามกัดกันนะ น้ำหวานไปไหนลูก น้องดื้อสุดเลย น้องดื้อมาก น้ำหวานจะออกไปแล้วลูก เดี๋ยวนี้ LL โซน ไปเล่นบ้านคนอื่นเขาฉีดน้ำไล่มาลูกเปียกหมดเลย ลูกแม่เปียกหมดเลย นอนซมเลยทีนี้ คนเก่งของแม่นะลูกนะ อย่าไปซนบ้านคนอื่นนะลูกนะ อย่าไปซนบ้านคนอื่นนะ เขาฉีดน้ำไล่มาเนี่ยเปียกทั้งตัว ไปดื้อไปซนกับเขาเนี่ย นอนไปลูกไป คนเก่งของแม่นะ น่ารักมากเลยลูก รักกันมากเลย ดูแลกันใหญ่เลยพี่ซีกับน้ำหวานนะลูกนะ เก่งมากค่ะลูก คนเก่งของแม่นะ อย่าทะเลาะกันนะลูกนะอยู่ด้วยกันแค่นี้แหละ พี่น้องกันต้องรักกันนะลูก คนเก่งของแม่ น่ารักที่สุดเลย น่ารักมากเลย น่ารักจังเลย พี่ซีทำความสะอาดให้น้ำหวาน น้ำหวานน่ารักมาก เมื่อเช้าน้ำหวานไม่กินข้าวใช่ไหมลูก พี่ซีไม่อยู่บ้านน้ำหวานเลยไม่กินข้าว น้ำหวานไปตาม LL มากินข้าว เก่งจังเลยลูกน่ารักมาก คนเก่งของแม่นะ